เดี๋ยวตอนนี้พวกเรา ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆนะครับเราจะไปเที่ยวกลางทุ่งกันไปดูพ่อดัก ตะข่ายเออไปดูพ่อดักปลาไปเดี๋ยวเราเดินทาง
เอาไข่
แก๊งอะไรเนี่ยแก๊ง <laughs> แก๊งอะไร
อะไรเนี่ย
อ่า
ไม่เข้าใจ
นะนี่คือเอาไปป้องกันปลิงนะครับเป็นสูตรใหม่ <laughs> เออ อ่าไป
ระวังลูกเสือ
ตอนนี้ชูชีพหล่นกลางทางนะครับ อ่าซิ่งเกินชูชีพหล่น มาดูบรรยากาศ
อะไรเนี่ย
ทุ่งนาของจังหวัด พิจิตรนะตอนนี้อยู่ที่เขตอำเภอบางมูลนาก ตำบลหอไกล บ้านไข่เน่า
อะไรเนี่ย
โอ้ดูนก
ไม่เคยมา
บรรยากาศอ่า เดี๋ยวได้พ่อเขา
คนเราต้องก่อนไปดู
อ่าไปดูบ่อในกัน
ตายเด็กขึ้นดีเนี่ย
ครับ
ไปดูหมอในบ่อในอ๋อ บ่อใน
สนุกเลยวันนี้มาเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กๆ
แต่
<laughs> บ่อนี้ฮะ
หล่นนะ
อ่าลงเลยลงเลยครับลงเลยครับอ่าถึงที่หมายแล้วอ่า
เพราะมันตกไอ้โดกันได้เยอะเนี่ย
อ๋อชะโดเยอะใช่ไหม ตัวเล็กหญ้าโดนขาคัน
ให้พ่อ
ฮะ เออ
เอาเอามะกรูดเอามะกรูดป่ะมะกรูด
เอาใจแล้วพวกกูไปด้วย
เอาลูกมะกรูดให้พ่อหน่อยเร็วเค้ก ป้องกันปิง
เขียน
หยิบหยิบเอาไปสองลูกให้พ่อสองลูก อันนี้คือสูตรลับนะครับ
ลงมาล่างลงมาล่างเตียนในโลกนี้เดียว
อ่าอ่า
มาเด็กลงมา
สูตรสูตรลับสูตรลับ
พออุ้ม ลงเดินมา
อ๊บอ่า ตัวเล็กกลัว <laughs>
เพื่อเลย ว้าวเฮ้ย เฮ้ยพี่เจ๊
อะไรลูก
ช่วยด้วย
อืม
ตามพันนิ้วกู
นี่ <laughs> บรรยากาศอ่าเดี๋ยวเอาทองเตียนเตียนให้
อ่ะ เออตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาเร็ว เออ
อืม
พี่มาเร็ว
โหนี่ดงสโหนทั้งนั้นเลยเนี่ยเวลามีมีมีดอกเยอะไหมเนี่ยพ่อ
สวยอ่ะ
โหนี่เก็บไปไปกินกันน้ำพริกกะปินะสุดยอดเลย
รูปป่าอย่างเยอะ ว่าจะเข้าตรงนั้นได้มาเร็วใช่
โอ้ โหอย่างนี้น่า
ไม้หนักนะ
น่ามาตีเหยื่อปลอมนะชะโด
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
วิ่ง
อันนี้
ค่อย
หอยชะโด
ปลาสร้อยอย่างนั้นเหรอ
วันนี้ดักกลางวันเนี่ยโอ้โหติดถึงป่า
โอ้โหนี่นะบรรยากาศ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เก่งขึ้นแบบเยี่ยอาย
ไหนอ่ะ
เห็นไหมวิ่งอยู่นูนป่าทั้งนั้นเนี่ย
อก
อ๋อ
เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมล่ะใจป่าไหมล่ะ ดีดี
อืม
โอ้
นี่นะครับ
ไอโดมีไม่มีเบ็ดมาตก
ครับ เดี๋ยวคราวหน้า บรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงตาข่ายกัน
ลองดูลองดู
ภาคอ่าจังหวัดพิจิตรเรียกตะข่ายที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาเรียกตะคัด <laughs> เรียกไปเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าปลาน่าจะเยอะเดี๋ยวจะได้ฉลองเตาใหม่นะผมทำเตาไว้
เดี๋ยวจะลองดู
อ่าเตา ดี ไอ วาย จากถังแก๊ส แอล พี จี อ่ะลุยเลยเดี๋ยวป๋าลุย
อันไป
เดี๋ยวสาวๆวุ่นวายไปหมดเลยสองสาวนี่
<laughs> ขันไม่ขันว่าไปตรงนั้นพามเดินตรงนั้นตรงนั้นเปลี่ยนเนี่ย
เอออยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะ
เออเดินช่องนั้น
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้คือสูตรป้องกันปิง นี่สูตรโบราณเลยใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเอาทาอย่างนี้อ๋อ นี่นะครับถ้าเกิดใครจะลงในน้ำ ถ้าหากว่าในน้ำนั้นมีปิงเราก็ป้องกันอันนี้ได้ผลใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยปิงน้ำขุ่นเยอะ
โอ้ในนี้มันมีปิงด้วยอย่างผมนี่ไม่เอาแล้วผมกลัวมาก อันนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมพ่อ
อืม
อ๋อพิสูจน์แล้ว
แล้วเก่งเดี๋ยว เอามีดไปเอามีดให้พ่อเดินอ้อมทางโน้นนะ
ครับแล้วแล้วพรุ่งนี้เขา
ตับจะซื้อไอ้ตัดหลัก จะลงยานี่เป็นนี่ตะป่างจะไปลงหนอง
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
อีนี่ไม่ลงอ่ะ
ครับ
ปลาก็ดีเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ปลากระดีดีดีทำเข็ม
เยอะ อยู่หลังหนักก็ใจเกลือโอ้โหก็ดี
อืม
แค่นี้น่ะ
อ๋ออ่าอ่ามีดอ่ะ
เอาไข่มาไข่ก็
ครับครับ
เก็บไป
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพ่อขนของก่อน
เอามีดมีดไปนู่น เอาเอาเอามีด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 
เอาอะไรอีก เอาเอาอะไรอีก
กินเลยนะน้อย
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวให้ผมเอาอะไรไปอีกพ่อ
ไอ้
ต้นไม้จะหัก
ไอเนี่ย
ถือเอาลูกตุ้มไปนั่นเอากระรอนมา
ต้นไม้มันหักแล้วไม่เป็นไร
เอาไปหรือเปล่าอ๋ออ๋อใช่ใช่ไหม
เนี่ยมันอ่อน
รองเท้าอ่ะพ่อ
เอาทิ้งนี่
อ๋อแล้วเนี่ย
นี่นี่ทิ้งไว้นี่ทิ้งไว้นี่
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ลูกตุ้ม
อ๋ออันนี้ลูกตุ้มเขา
ลองดูไม่นาน
อ่ะ
กระถิน
นี่พรานปลานะครับ <laughs> พรานปลาพิจิตร นั่นๆเห็นไหมน้ำวนเลย อืม
น้ำวน โอ้โห แมลงเข้า
เดี๋ยวดูพ่อเลยเขาจะลอยยังไงอ๋อใช้ขี่เอาเหรอ
ขี่จะไปขี่ก็จบ
<laughs> นึกว่า
มีตัวแมลง
ขี่
เออ
เข้าหัว
ใคร
อ๋อ
นี่ละพ่อทั้งนั้นนะปะไป
แล้วมันไม่ยาวไปแล้วสายอ่ะ
อืม
เอาวางไว้นี่นะ
ไม่ยาวหรอก
แล้วแล้วจะมามากู้ตอนกี่โมงอ่ะ
ยังแกไม่ให้วาง
พรุ่งนี้
เช้าเด็กแต่เช้า
อ๋อแต่เช้าเหรออ๋อ
ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยเห็นไหมน่ะ
ครับโอ้ลึกนะเนี่ย
ลึกไปเรื่อยอ่ะ จะลงป่าเนี่ย
ครับ
นี่แหละปลาไม่ไปข้างนอก
อ๋อ
ลอยมาดักกันเพื่อเลย
เออเมื่อกี้ไม้มันหัก
อ่ะ
อาจารย์
ไปแล้วครับ
มองผิวเลย
ทุกพันไหม ไปแล้วครับผาลอยไปแล้ว
งานท่านก็ เดี๋ยว เดินได้ไหมเดินไหม ยังยัง เออ เดี๋ยวทำกัน
เอาไปเดี๋ยวไปรอทางมุมนู้นไปบอกเด็กๆ จะนำทางหรือจะให้ลุงนำทางเอามีดไปด้วยถือมีดไปให้ลุงหน่อยลุงสองมือ
ให้ลุงเก่งนำทาง ให้ลุงเก่งนำทาง
อ๋อได้ได้อ่ะงั้นตามลุงมา
แกบอกแล้ว
เอ้านี่มันไปไหน
ให้อ้วนนำทางก็ได้อ่ะ ไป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  ลงสโหน
หัวไม่พอเลย
โอ้ยบรรยากาศดี พ่อเป็ดหลง
เอาเอาเอาเลย
ฮะ
เอา
เอาเอาเดี๋ยวจับเป็ดกันถือที่เป็ดใครไม่รู้นี่
ทำไม่ได้ เป็นหลงไม่ตัง ค่อยค่อยเฉยเฉยให้เป็นตัง
เป็ดเป็ดหลงเป็ดป่าหรือเปล่า
ไปนี้ แน่เลย
โหเหนื่อยแล้วครับเป็ดไม่ได้กินมาแล้วครับ
เคยได้อะโอ้โหสามตัวสี่ตัว
มันวิ่ง เป็ดตั้งแต่เป็ดไอ้พวกไล่ทุ่งนะมันหลงเนาะ
หลง ได้ทงทั้งนั้นเนี่ย
เป็ดไข่ครับ
บางทีเป็นฝูงมาหลงอ่ะ
อืม
คนก็เลี้ยงเลี้ยงอ่ะ
นู้นไปนู่นเดี๋ยวพาไปดูเป็ด จับไม่ได้ นู่น เป็ดหลง
ไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงกลางน้ำนั่นน่ะ
โอ้โห
ปล่อยมันปล่อยมัน
เด็ดไม่เด็ดปุ๊บ
ขึ้นน้ำหมุนเลยมันปลาใหญ่นะ ปลาใหญ่มีเยอะเนี่ย
ถึงเยอะ ข้าวจะไม่ข้าว
โอ้ปลาขาวเหรอ
โอ้นานวันงัดไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เหรอ
คนเป็นร้อยโลแล้ว
โอ้
ปลาเล็กไม่ดักแล้ว
คือคือมันมาอย่างไงเนี่ยคือแบบเวลาน้ำท่วมมาใช่ไหม
เออน้ำเนี่ย
น้ำท่วมบ่ามามันปลามันก็มาตามน้ำพอน้ำลงปลามันก็ตกค้างอยู่ในบ่อ
ใช่
พอจังหวัดพิจิตรเนี่ยมันเป็นที่ราบลุ่มนะครับ
ว่าจะไปดูเครื่องดูเครื่อง แต่น้อยไม่ไม่ไปวงการไม่ไป หายกันอีกมั้ง ไม่เคยมีใครมาลงอะก็กลัวปิง
เรามี สูตรป้องกันปลิงก็คือใช้น้ำมะกรูดนะครับ นี่เรามาเผยแพร่กันในคลิปนี้เลยนะครับที่ไหนมีปลิงเยอะเอามะกรูดทาขา อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูผลงานพรุ่งนี้เช้านะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อขนมกับเด็กๆก่อนพ่อ เสียงเป็ดร้องอ่ะตอนนี้เช้าวันใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูตะข่ายกัน ว่า จะได้ปลาไหม
ไปร้องอย่างนี้เนี่ย
เสียงเป็ดอีกแล้วครับเป็ดหลงแสดงว่าหลงหลายตัวพ่อ
ไอ้ตัวเนี่ยนี่
งั้นเดี๋ยว
นี่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะ
อันนี้ตัวไอตัวเงินตัวทอง
เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ตัวเงินตัวทองเฮ้เฮ้
เหี้ย
เอาเอาเอา
ลองปาบปาบเดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นหนู
ครับ
หนังกระติก
อ๋ออีกา
นะ
กากา ไม่ใช่กาบกาบอืมกากา
ได้นะ อืม
เดี๋ยวเราไปอีกบ่อไอ้บ่อที่เราเจอเป็ดเมื่อวานนี้ผมว่าน่าจะยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่
มันต้องสองคนช่วยกันจับ เมื่อวานไล่จับเป็ดคันทั้งตัว ดูพ่อเขา เก็บตะข่าย ยังไงมันก็ต้องติดบ้างแหละจะมากจะน้อย
อืม
นะ
ต้องติดแหละ
เดี๋ยวจะได้ลอง ลองเตาใหม่
ลองเต้ามา
<laughs> พอดีผมทำเตาปิ้งปลามาให้ ทำจากถังแก๊ส แอล พี จี นะครับผ่า กว่าจะผ่าได้หมดใบ ใบ ใบหินเจียไปหลายใบอ่ะสี่ห้าใบอ่ะ
ฮักตรงนี้เลย
นั่นไงนะเห็นอ่ะนะยืนยืนนั่นน่ะยืนอ่ะฝั่งนู้นน่ะตรงริมริมบ่อน่ะคอขาวน่ะ
ฮะ เออ เด็กความอ่ะ
สองตัวสามตัวน่ะ
โอ้เห็นจังวะนะ ทำไงได้วะเนี่ย
เอาปลาก่อนครับเดี๋ยวเป็ดค่อยว่ากัน
เอาปลาก่อนแต่เดี๋ยวเอาเรือมาเรือเล็กมาลุยเดี๋ยว
ต้องมากันสองคน
อืม
เอาไปเลี้ยงกินไข่
เออ เขาจะหลงมันเยอะ
ครับช่วงนี้
ไม่เคยชนนะปลาไม่เคย
ก็ได้อยู่พอ
ปลาก็เยอะไม่ชนเลยนะ
อ๋ออันนี้พ่อแกะหัวนู้นแล้วอ่ะหรือไม่ได้แกะดึงมาเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแกะ
ฮะกระตุกมันก็หลุดเลยใช่ไหม
อ่า
โอ้ได้อยู่ อืมเอาเอาเป็ด
อือ
โอ้ปลาใหญ่เหรอ
แต่เดี๋ยวเจ๊เพื่อกันหมดมันรู้เนี่ย
ฮะ
ไม่ทันเลยเพื่อกันมั้ง
ปลาอะไรเป็ดหรือว่าปลา
หนังติ๊กมาก็ได้ความ
โอ้ มันเดินไปต้องเดินเป็นไล่มัน อันนั้นจับตายหนังสติ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบ่อนุ่น
ไข่ดักไล่เคยเอาไข่ดักสูงๆก็ไล่
โอ้เมื่อวาน
ชนชนแล้วไม่ตีตีไม่ไปเลย
ครับเอาลืมดูปลา
ชนด้วยกันเนาะ
อืม นี่ตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเขาจะคือเขามีโปรแกรมจะไปทำปลาย่างอะเนาะ แล้วตัวไม่ใหญ่อ๋อเราเราใช้ตาเล็กอะนะ
อืมไข่เทีย เก่ง
อ่าครับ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 
ตัวขนาดนี้เนี่ยไข่เทีย
อ๋อโอ้ตรงนี้เราเอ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 ามันใหญ่กว่านี้สักหน่อยได้ไหม
นี่ก็ใหญ่นะ อืม
หรือว่าเขาใช้ไซส์นี้แหละย่าง
ใจเนี่ยใจเนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ย พอได้นะเนี่ย
อืมเยอะอยู่เป็นกิโลแล้วครับเนี่ยปากเล็ก
อืม สั้นๆ
สนุกดีนะครับ
ถูกใจเป็ดซะแล้ว
ฮะ ใจไม่อยู่กับปลาใจอยู่กับเป็ด <laughs> จะไปจับเป็ดให้ได้ ผมเมื่อวานคัน
เป็ดหลงเยอะเป็ดมาเยอะเลย
คันขยเยอเลยเมื่อวานโอ้โหกับหลานสาว กลับไปต้องรีบอาบน้ำ
เนี่ยเนี่ยเดินจุดเดิน
อ่า อันนี้ตรงริมตลิ่งอะเนี่ย
ทางตะลิ่งติดดีไว้มันกินกันเองเห็นไหมเนี่ย
อ่า เดี๋ยว
เอ็มไม่เก่งอะติดเนี่ย
อ๋อครับ
ติดดีนะ
อ่าโอเคเสร็จไปแล้วนะอันนี้ไม่ใช่หนึ่งปากนะอันนี้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ขี้เกียจตัดเออเดี๋ยวของผมเอาไปตัดมั่งดีกว่ามันยาวเกิน
ข้าวเอง ครึ่งปาก อืม จับได้
ผมก็ว่าจะขึง แกะดูครับ เห็นมันยาวมากเลยโอ้เดี๋ยวมันไม่มีที่พื้นที่ยาวๆกว้างๆเลย
เท้าไม่ไม่เปียกก็ตอนเย็นเปียกลงไข่รู้จักลงอ่ะ
เนี่ย อ๋อ
ต้องรู้จักบักไหมนะ
เออมานี่ไม่ไม่เปียกเลย
ไม่เปียกอ่ะ
ตอนเก็บไม่เปียกเปียกตอนลง เดี๋ยวเดี๋ยวแหมถ้าฤดูน้ำหลากอยากพาพ่อไปกาญจนบุรีจัง <laughs> ไปเก็บปลา
เก็บปลา
ปลาสร้อยนกเขามันจะตัวออกเทาๆดำๆหน่อยอะลาย
ไม่มีปลาอะไรมั่งต้องบอกนะแต่นั้น
ๆปลาสร้อยเนี่ยปลาสร้อยนกเขาปลาตะเพียน
ก็
ปลากด
อ๋อปรากฏต้องหกเซน
อืม
ไข่อ่อน ทนปรากฏเยอะทนที่เป่งเลยทนพันนะ
อืมครับ
เขาเขาก็ไข่ขนาดนี้เนี่ย น้ำลึกไม่ลึกต้องบอกด้วย
ครับ
ถ้าลึกก็ต้องไข่ลึก
มันมีทั้งช่วงลึกและไม่ลึก
เออก็ไล่ไป
แล้วแต่เราจะลงตรงไหน
สามปาก
ถ้ามีเรือมีเรือไปด้วยเราแจ๋วเลย
โอ้ เอาเรือเล็กไปแจ๋วแล้วแล้ว
ครับ
อ๋อลงคนเดียว
อ่ะโอเคเสร็จแล้วครับหนึ่งปาก
ทำไม่ไหว ถ้ามีตามป่าสอกแสกกันดีจังเลยอย่างนี้ป่าเนี่ยป่าเนี่ยพอดักเป็นมันอะ
อืม
รู้จักดักอะ เนี่ยจ่าเนี่ยชาไปอะตะคีนะ
อืม
สลิดเนี่ยไม่เสร็จหมดอะ
ครับ สองโลได้ไหมพ่อ
ประมาณนั้น
อ่า อันนี้คือปากแรกนะครับเดี๋ยวไปดูอีกปากหนึ่ง
โอ้
สนุกเลยหาอยู่หากินนะครับ
เน่าเสียด้วยเนาะ
กับวิถีชีวิตชาวบ้าน
ไข่นิดเดียวเนาะ
อ่ะครับครับอ่ะโอเคไปไปเดี๋ยวไปดูอีกปากดีกว่า
เดี๋ยวกลับไม่รู้เป็ดนะ
<laughs> ครับ
ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเงียบไปเยอะ
อยู่อยู่มันไม่ไปไหนหรอก ไปดูไข่มัน ไปเดี๋ยวไปต่ออีกบ่อหนึ่งบ่อข้างในนู้นนะครับที่เราดักไว้เมื่อวานผมว่าบ่อนู้นน่าจะเยอะเพราะว่าตอนเมื่อวานนี้ปลามันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ตามาตกเบ็ดกันนะมาก่อน
ครับ
เบ็ดขาด
ตอนนี้ละพวก เราก็มาถึงบ่อที่สองแล้วนะเดี๋ยวไปดูตะข่ายกัน <laughs> อ่ะไปเลยไปเลย
ตาบตาบเต้
มันก็ไม่น่ามีอะไรขันนะต้นสโหนโอ้โหขันเหลือเกินเมื่อวาน เดี๋ยวก็เจอเมื่อวานมันร้องที่ไหนนะเมื่อวานมันก็ยืนอยู่เฉยๆในป่าแหละ
เออ มันไม่เคยลองซะด้วยนะ มันไม่พื้นที่จริงละจริงเนี่ย
ครับ
เนี่ยในป่าในนี้ก็เยอะเนี่ยไม่ได้ดักอ่ะ
ครับ อืม
เนี่ย
นั่นไงล่ะ
โอ้โห
ยังอยู่ สองตัวแล้วนะครับ
มา
อ่าแล้วเมื่อวานพ่อไปไปลงตะข่ายบ่อนู้นไม่ได้ยินมันร้องเหรอไอ้บ่อนู้นอะ
ไม่ได้ยิน
อ๋อเนี่ยมันอยู่ขวามือเนี่ยเป็ด
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แป๊บแป๊บแป๊บ
นะนั่นไงที่เดิมมันนอนไอ้ที่เมื่อวานไงยืนอยู่นะพ่อ
ฮะ
นั่นไงยืนอยู่นะเดินอยู่นะ นั่นตรงหน้าเลยนะ
อืม เฮ้ยรอดชีวิตไปเปล่ามึงอ่ะ
เอาไปเลี้ยงเดี๋ยวจับเอาไปเลี้ยงที่บ้าน <laughs> แต่ยังไม่รู้จะจับยังไงเมื่อวานเกือบจะได้อยู่แล้ว อ่ะเราไปดูปลากันก่อน
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อวานที่ฝนมันทำท่าจะตกหน่อยไงฝนฟ้า
แต่มันเออจะเด็ด
เน่าแล้วใช่ป่ะมันติดตั้งแต่เมื่อวาน
เราเยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวที่ดี ก็เสี่ยงการดักข่ายเนี่ยมันติดถ้ามันติดเร็วมันจะเน่า
เพลงนี้มันเลาะดักกันละพักมันมาเลาะ
ใช่ครับ ที่เรา
เคยเลาะกันอย่างนั้นเน่าเน่าไว้ปลดทิ้ง
ครับอันไหนเน่าก็ทิ้งไป
เนี่ยตัดขนาดนี้กะระยะไป
ครับ
ตามโมงตามเลย ตัดครึ่ง
ยาวเกินก็ไม่ไหว
อืม
พันกันยุ่งเหยิง
ยาวไม่ไหว นี่ลงนี่เคยลงนี่ปากนี่ยาวนี่ก็ติด
อืม
ใส่ตัวดี
น่ะได้ยินเสียงเป็ดฝูงอะพ่อ ฝูงมันอยู่ทางนู้นป่ะ อ๋อก็ยังมีสดๆอยู่
ๆเด็กตัวใหญ่ๆขนาดนี้
อ๋อครับ
โอ้โหเน่าเยอะเลยไม่ได้
อีบ่อนี้ติด ติดก่อน
นี่ดูตัวเนี่ย
ครับ
เน่าโอ้เน่า
เน่าไหม เน่าเหรอ
เน่าเยอะ
อืม
ปูเปิดโอ้ยเค้กไอ้เค้กชอบเลยปูตัวละ
ปูปลา
กินข้าวอิ่มมันก็ดูก็ดูให้เห็นปูโอ้โหสั่งต้มเลย
<coughs>
ตัวไม่น่าเกลียดนะปลาสร้อยนะ
ครับ
ก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วปลาสร้อย โอ้โหโคตรแขยงเลย
เราขยงกันติดเยอะใช่ไหม
โอ้
ระวังครับ เงี้ยงมันคมมาก
อืม ประโยชน์กันได้ปลด ใหญ่ไหมเนี่ย
นี่นะ ครับตัวสวยๆนะครับบ่อนี้
ก็ดีดูก็ดีไปเลยเวลางั้นอ่ะ ไอ้ปลาหลดมีไหมแถวโน้นอ่ะ
ไม่มีไม่รู้เหมือนกันครับ แต่กุ้งฝอยก็เยอะ เพราะเพราะทอดแหขึ้นมามันติดตีนตีนแหขึ้นมาไง
ฮะ โอ้โห เอาไปสามลูกก็แล้วติด กินไม่ไหว เอาเหยื่อไปนี่ก็เยอะกุ้งอะตามตีเนี่ยแต่ไม่ไม่ดักอะ ตัวเล็ก ดักก็ไม่น้ำตัวใหญ่มาดักนี่ไม่ดักเลย เดี๋ยวก็ไปกินเนี่ยกุ้งมันมีถุงมั้ง แล้วตัดหัวหมดทุกอย่าง
อ๋อตัดหัวแล้วอ๋อแจ๋ว
นี่น้ำมาดักอะแต่นี่ไม่รู้เอาเรือมาเล็กๆเอารถใส่มา เรือหัวเดียวอะ มาจอดทิ้งไว้ข้างท้ายพายไม่ได้ขึ้นล้มมาแล้ว ทีเดียวพอคนเดียวตัวเล็กอะ ก็พอได้อะธรรมดักเนี่ย เขาไม่ค่อยมาให้ดัก เกียด
อ้าวเอ๊ะกี่ตัววะหรือตัวเดียวเมื่อกี้แหละมาอยู่ฝาบ่อนี้แล้วเนี่ย
เดียว แล้วแต่เวรกรรมมัน บ่อละตัว ติดแล้ว ติดขยงอะไรเงี้ย
อืม อ่ะโอเคจบเสร็จสิ้น <laughs> ตอนนี้ก็เหลือภารกิจแกะปลาออก
อืม
ไปเดี๋ยวเราก็เก็บตะข่ายเสร็จก็เดินทางกลับครับ